กองเรื่องเด่นทกศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนไม่ควรพลาดคะ่ะคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สําคัญมากๆล่าสุดนะคะทกะศมีบริการดีๆในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาว,ชาวสวนและที่สําคัญพี่น้องประชาชนใน2กลุ่มนี้ใครที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการตอนนี้นะคะทกะศยังให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือสูงสุดต่อรายอยู่ที่1 0 0 0 0แบาทใครบ้างได้รับสิทธิ์สองเรื่องเด่นไม่ควรพลาดติด ตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกําลังใจให้กับทั้งช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทัน่วประเทศนะคะเมื่อวันที่ผ่านมาก็มีข่าวแจ้งเตือนจากทางธนาคารทกศค่ะพร้อมกับโครงการดีๆที่มีการแจ้งเตือนในเรื่องของมิจฉาชีพนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกๆกลุ่มแล้วก็เกษตรกรด้วยสําหรับโครงการร่วมมือพัฒนาฟีเจอร์ค่ะบริการแจ้งเตือนมิจฉาชีพจากทางธนาคาร ทกศนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทางธนาคารทกศก็พร้อมใช้งานนะคะร่วมกับบชอสอ,อทอนะคะตำรวจไซเบอร์ลงนามความร่วมมือแล้วก็เปิดตัวฟิวเจอร์ตัวใหม่นะคะบริการในการแจ้งเตือนมิจฉาชีพผ่านไลน์ o f f i c i a l BAC Family ที่ของทางธนาคารทกศร่วมมือกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนนะคะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชอสอทอนั่นเองค่ะคุณผู้ชมหรือเราเรียกง่ายๆว่าตำรวจไซเบอร์นะคะพัฒนาฟิวเจอร์ใหม่ในส่วนของการช่ว ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยสามารถป้องกันตัวจากสถานาการณ์มิจฉาชีพในปัจจุบันได้และมีที่มาในหลากหลายรูปแบบโดยสามารถใช้งานสะดวกสบายและก็ปลอดภัยฟรีตลอด24ชั่วโมงด้วยค่ะส่วนฟีเจอร์ดีๆล้ำๆที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกราชาวนาชาวไร่ชาวสวนและพี่น้องประชาชนในกลุ่มลูกค้าของทางธนาคารทกศได้ก็จะมีเช็คเลขบรรัญชีธนาคารเช็คเบอร์โทรศัพท์มือถือเช็คเว็บไซต์ปลอมแล้วก็แจ้งบอดแสมิจฉาชีพได้ส่วนวิ ธีการในการใช้งานนะคะก็จะเป็นการแจ้งเตือนมิจฉาชีพแล้วก็เป็นการเปิดแชทจาก BAC Family แล้วก็คลิกบริการยอดทิตนะคะคุณผู้ชมบนแท็บเมนูแล้วก็คลิกปัญหามิจฉาชีพสามารถเลือกเช็คแล้วก็แจ้งบัญชีที่ต้องสงสัยนะคะให้กับทางธนาคารทกสได้เอาละค่ะนี่คือโครงการดีๆจากทางธนาคารทกศที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนหากใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อไปได้ที่ทางธนาคารทกสหรือว่าเว็บไซต์ของทางธนาคาร ททุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มได้ค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสําหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและสะสทั่วประเทศแน่นอนก็ในส่วนของการรับเงิน2,000บาทนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมจะได้รับสิทธิในการช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมและโอนตรงเข้าบัญชีให้ร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ท,ท,ทกศมีข่าวดีในส่วนของสินเชื่อเงินด่วนส0บหมื่นเพื่ออสมและสสคู aw, ่ได้สูงสุดที่1 0 0 0 0แบาทก็มีพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและ, aw, และสสนะคะสอบถามกัน เข้ามาในช่องเยอะมากเลยว่ากรณีที่ทําสินเชื่อผ่านแล้วกี่วันถึงจะได้รับการโอ,อนเงินบางคนก็แจ้งเข้ามานะคะว่า1วันเงินก็เข้าแล้ววันเดียวทําสัญญาเมื่อวานเงินก็เข้าแล้วบางคนก็บอกว่า2วันเพราะว่าอยู่ในคาบเหี่ยวของวันหยุดทําการนั่นเองค่ะแล้วก็บางคนก็บอกว่า3วันหรือบางคนก็บอกว่าถ้าหากผ่านแล้วก็ทําสัญญานะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางธนาคารทกศสําหรับสินเชื่อเงินด่วน10บหมื่นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมสามารถจองคิวขอกู้ได้นะคะที่ทกศ สทุกสาขาตัวประเทศเพราะแะัดนเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรค่ะสําหรับสินเชื่อเงินด่วน10บหมื่นเพื่อพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมอและสะสกู้ได้สูงสุดที่1นึ่งแบาทเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะยังคงเปิดสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ซึ่งจะต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขดังนี้หนึ่งท่านต้องเป็นสมาชิกอสมอหรือว่าอสะสะที่ได้รับเงินค่าป่วยการโอนเงินผ่านบัญชีทกศในทุกๆเดือนแล้วก็2เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องอายุไม่เกิน75ปีด้วย ค่ะสามก็มีหลักประกันเงินกู้บุคคลค้ำประกันสองคนก็คือจับมือกันไปกู้จับมือกันไปคำ้ำของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมอลและสะสะนะคะสี่ก็ยินยอมให้ทางธนาคารตกสหักเงินฝากตัดชําระหนี้ของโครงการในทุกๆเดือนค่ะ5ก็มีประวัติในการชําระหนี้สินเชื่อเงินด่วนสิบเ0ืนที่ติดต่อกันไม่น้อยกว่าสองงวดล่าสุดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเงินรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นการกู้ก่อนหน้านี้นะคะห้าหมื่นบาทนะคะอยากจะได้อีกหนึ่งแสนก็สามารถไปทําสัญญาเพิ่มเติม ได้กับทางธนาคารทกสค่ะทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์เงื่อนไขด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สําคัญต้องเป็นสมาชิกสมาคมชาวปรนกิจรอสมอค่ะทั่วประเทศด้วยนะคะแล้วก็สําคัญที่สุดคือยินยอมให้ทางชาวปรนกิจรค่ะนําเงินส่งครอชำระหนี้ให้กับทางธนาคารทกสเมื่อท่านถึงแก,ก่กรรมหรือเสียชีวิตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมรั้น,นโครงการดีๆสินเชื่อเงินด่วนสิบหมืน่นทกสยังคงเปิดสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะกู้เท่าที่จําเป็นนะคะสําหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมอ และสะสทั่วประเทศเพระนาะฉะนั้นค่ะ2เรื่องเด่นจากทางธนาคารทกสที่นํามาฝากคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างคะใครอยู่ในกลุ่มนี้บ้างอย่าลืมไปขอสินเชื่อกับทางธนาคารทกศแล้วก็แจ้งเตือนในเรื่องของมิตราชีพตอนนี้มีโครงการดีๆออกมาจากทางธนาคารทกศในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนแล้วคลิปนี้นาะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ